หน้าเดิน โอเค ครับพี่ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
คือจักรยานผมหายครับ
จักรยานหาย
ใช่ครับ สีแดงๆ ครับ
มาจากไหน จะไปไหนครับ
ผมมาจากอุทัยธานี แต่มันไปหลายที่อยู่
พี่จอดไว้ตรงไหนครับ
อะไรนะ
จอดไว้หม่องไหน จอดไว้ในปั๊มเหรอ หายเลยเหรอ
หายแล้วครับ หัวหน้าช่วยหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวไปหาจักรยาน
สีแดง
เดี๋ยวไปหามาให้
มีธง มีธงอยู่ข้างหลัง
มีธงอยู่ข้างหลังด้วย
ใช่ครับ
จักรยานสีแดงใช่ไหมครับ
จักรยานสีแดงครับ
อ๋อ โลโซไหมนี่
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
งั้นชื่อพี่อะไร
นายบุญเรือง ศรีลีลาครับ
อยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์
แม่นอีหลีครับ
แต่มื้อนี้เดินทางมาจากอุทัย
แม่นครับ
อ๋อ มาจากอุทัย จะไปไสครับ
โอ้ ผมเดินทางไกลกันยัง
ไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับผม ซ่อยแน่หัวหน้า ผมอยากเห็นคนเอาไปนะ
ได้ ได้ เดี๋ยวผมมานะ โอเคครับ สวัสดีครับพี่ เอาตรง ซ้าย หัน โอเค หน้าเดิน หน้าเดิน โอเค ครับ เดี๋ยวผมมาครับพี่
ครับผม
ครับผม